สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีมีนกันนะคะในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2564 ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่รู้สึกได้รับความกระทบกระเทือนจากการยกย้ายของดาวพฤหัสบดีในเดือน นี้นะคะก็ท่านยกย้ายวันที่ 29 มีนาคม 2564 เพราะฉะนั้นการกระทบกระเทือนเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะคะแต่เดี๋ยวท่านพักราศีในช่วงวันที่ 28 กันยาถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนท่านจะย้อนกลับไปที่เรือนลาภะอีกครั้งหนึ่งและจาก 8 พฤศจิกายน 64 ถึงเมษายน 65 เนี่ยเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีจะสถิตอยู่ในเรือนวินาศและต่อจากนั้น <laughs> ก็เป็นช่วงดวงดีนะของชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนแล้วนะคะนะจากเมษายน 65 เป็นต้นไประยะเวลาอย่างน้อยนะ 5 ปีนะคะตนุกุลุมพระสัชชาพันธุปุตตะเลยนะคะ5 ปีนะคะตอนนี้ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะเป็นเดือนที่ดาวพระราหูเป็นสามพระภูบาลให้สถานยศและเงินทองนะเป็นจังหวะที่ดีของเจ้าชะตานะแม้ว่าจะเป็น เจ้าเรือนวินาศก็ตามนะแต่ในความ ปัญหานะปัญหาต่างๆอาจจะเกิดขึ้นนะเพราะว่าดาวพระราหูเป็นโมหจริตนะอาจจะลุ่มหลงผิดหลงมัวเมาอย่าไปหลงอบายมุขแล้วกันถ้าไปหลงอบายมุขเนี่ยโอ้ยมันยุ่งนะคะยุ่งไปหมดเลยมันจะติดพันแล้วก็ผูกพันกับชีวิตแม้ว่าจะมีดาวบุญมาช่วยก็ยังแบบว่า เราต้องมีบุญดาวบุญมาก็จริงแต่ถ้าเราไม่มีบุญพอเนี่ยนะดาวบุญก็ไม่ทำงานให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเรา ก็ดูนะต้องสั่งสมบุญไม่ว่าสั่งสมบุญไม่ว่าจะชาตินี้หรือที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะได้สั่งสมหรือไม่ได้สั่งสมแต่ต่อแต่นี้ไปเราสั่งสมบุญเพราะเดี๋ยวท่านจะขึ้นไปเป็นเกษตราธิบดีกุมเราแล้วลัคนาราศีมีนแต่ในเดือน พฤษภาคมนี้อาจารย์ว่าก็ยังเป็นเดือนที่ดีนะเดือนที่ดีนะเรียกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมีการเดินทางมีการโยกย้ายเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งนะถ้าไม่มีใครมาเปลี่ยนเราเปลี่ยนตัวเองเลยเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยนะเปลี่ยนบ้านได้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนรถได้ก็เปลี่ยนมีอาจจะมีการเปลี่ยนรถเกิดขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถึงอย่างไรก็ดีดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าชะตาคือดาวตนุรักษ์และดาวกัมมะการงานเนี่ยอาจารย์ว่าตัวเองต้อง1เปลี่ยนตัวเอง2เปลี่ยนในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเปลี่ยนรูปแบบนะหรือโต๊ะทำงานนะหรือตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะเกิดขึ้นนะคะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจะมีโอกาสในสิ่งที่ดีขึ้นเพราะดาวพฤหัสบดีไปสถิตอยู่ในเรือนพระราหูที่เป็นสามพระภูบาลจะให้สถานยศและเงินทองนะคะ ทีนี้การที่ท่านไปสถิตอยู่ตรงนี้ความดีงามตรงนี้ยังอยู่ก็จริงนะแต่ท่านกุมกับดาวอะไรพระอาทิตย์พระพุธแล้วก็พระศุกร์แต่พระศุกร์เป็นเกษตราธิบดีใช่ไหมนะอาจจะยุ่งยากในเรื่องของความรักสักหน่อยนึงยุ่งยากในเรื่องของการเงินการทองหรือมีปากมีเสียงมีเรื่องมีราวกับคนอื่นนะบางครั้งตัดสินใจไม่ถูกเลยยิ่งดาวพฤหัสบดีไปสถิตในเรือนวินาศเนี่ยไม่แน่นะอาจจะตัดสินใจแบบดังสุริยคาตเลยอย่างนี้เลยนะมืดตัดสินใจไม่ออกจะมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกับคนจะเสียแต่เงินทะเลาะกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเกิดมากมายเลยเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นเรื่องนะนั่นเป็นเรื่องของดวงดาวเลยนะคะทั้งที่อยู่ในเรือนที่ดีนะแต่ว่าดาวเนี่ย เรียกว่าเหมือนบ้านเนี่ยดีดีเนี่ยแต่พี่น้องทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ค่อยๆจัดระเบียบของเราแต่ความดีงามยังมีอยู่นะคะนะดาวในเรือนของพันธุนะคะซึ่งดาวพระศุกร์เนี่ยเสิร์ชแต่ท่านไม่อยู่ไม่นานหรอกนะเดี๋ยวความรักก็ดีการเงินก็ดีนะแม้ว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะสถิตอยู่ในเรือนที่ทุสถานภพก็ตามนะ ดาวพระศุกร์เนี่ยจะเดินนะเดิน ยกย้ายเรือนจากราศี พฤษภขึ้นสู่ราศีมิถุนจากเกษตราธิบดีเนี่ยเกษตราธิบดีดีเนี่ยนะแม้ว่าจะมีเรื่องมีราวก็จริงแต่เป็นเกษตราธิบดีนะเพราะนั้นการเงินดีความรักอาจจะดีแต่ว่ามีความยุ่งยากหรือว่า เสน่ห์มากจนมีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่ว่า มันยุ่งจริงอ่ะเพราะดาวพระพุธเนี่ยซึ่งเป็นดาวความรักเนี่ยก็ยังเดินวิกลคติอยู่ยังถอยหลังเดินหน้าเดินช้าเดินวุ่นไปหมดอยู่ในราศีพฤษภนะคะนะเรียกว่าเสน่ห์ที่ทำลายตัวเองก็ได้นะเจ้าชะตาก็ต้องรู้จักจัดระเบียบของตัวเองดีนะแต่จะไม่ค่อยรู้จักจัดหรอกจะยุ่งไปหมดเลยอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะและระวังการเซ็นสัญญาการพูดการคุยนะหรือว่าอาจจะเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยนะหรือว่าอุบัติเหตุแล้วก็มีเรื่องทะเลาะกันทำให้อารมณ์ร้อนพอไปขับรถก็จะเกิดอุบัติเหตุได้อย่างเงี้ยนะแต่ดาวพระศุกร์เดี๋ยวท่านจากเกษตราธิบดีนะในเรือนสัชชะเนี่ยก็จะขึ้นมาสู่เรือนพันธุในราศีมิถุนซึ่งอันเนี้ยถือว่าดีนะเพราะว่าท่านได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะแล้วมากุมกับดาวพระเสาร์นะซึ่งไอ้ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินสุขปากหวานอังคารรับเอาและดาวพระอังคารก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกนะคะอุดมเกณฑ์กุมองค์เกณฑ์นะคะสุขปากหวานอังคารรับเอาคิดดูจะได้สิ่งดีๆจากแม่นะ จะได้สิ่งดีๆจากรถจากบ้านหรือได้บ้านใหม่ได้รถใหม่นี่เลยนะคะนะก็ เป็นเรื่องที่ดีของดวงดาวนะที่มาให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นสี่แก่ลัคนาถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะอันนี้เป็นบุญเก่านะที่เป็นจังหวะที่จะได้ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะแต่เราก็ต้องระมัดระวังถึงอย่างไรก็ดีดาวพฤหัสบดีก็ยังสถิตอยู่ในเรือนวินาศซึ่งเจ้าชะตาเองเนี่ย ก็สถิตอยู่ในเรือนวินาศว่าอย่างนั้นเถอะในเรือนของพระราหูจะได้สิ่งดีๆเข้ามาก็จริงได้ทรัพย์ได้สินได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้ตำแหน่ง แต่ระวังถูกเลื่อยขาเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะส่วนในเรื่องของการงานก็เช่นกันนะเรื่องของเจ้าชะตาเรื่องของการงานเนี่ยเป็นดาวเดียวกันคือดาวพระพฤหัสบดีก็ยังประมาทไม่ได้นะยังประมาทไม่ได้นะถึงแม้ว่าดาวเดินเร็วนะเรียกว่าดาวเล็กนะดาวรายเดือนนะดาวพุธดาวพระอังคารนะ ดาวพระอังคารปีนี้ก็เดินดีตลอดนะเดือนครึ่งเดือนครึ่งเดือนครึ่งต่อหนึ่งราศีนะคะนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในเดือนพฤษภาคมที่ดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่ง จากเกษตราธิบดีมาสู่ตำแหน่งองค์เกณฑ์อีกแล้วมากลุ่มกับดาวพระอังคารอีกแต่ดาวที่จะอาจจะให้โทษกับท่านคือดาวพระพุธที่ท่านเดินวิกลคติอยู่ทำให้การติดต่อสื่อสารเพื่อนฝูงนะการเดินทางระยะใกล้ๆมีปัญหาหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นหรือการทำสัญญาใดๆนะหรือการทำสัญญาใดๆหรือยิ่งเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องรถเรือหวยหุ้นอะไรพวกนี้เรื่องของอบายเนี่ยต้องระมัดระวังนะมีปัญหาแน่นอนเนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะ สรุป นะคะราศีมีนยังไม่โปร่งใส รอเมษายน 2565 นะอะไรอะไรก็จะดีขึ้นแต่ปีนี้ก็ถือว่ายังเป็นปีที่ยังต้อง เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดียังสลับสับเปลี่ยนกันอยู่นะคะเพราะว่าการเดินวิกลคติของดวงดาวคือดาวพฤหัสบดีแต่ดาวพระเสาร์ท่านก็ยังให้คุณในเรื่องของโชคลาภท่านในเรื่องของความหนักแน่นของเก่าของโบราณทรัพย์สินที่ดิน อย่างเงี้ยนะจะมีวาสนาในการ มีทรัพย์สินเกิดขึ้นนะหรือว่าทรัพย์สินที่มีอยู่นะแปลงเป็นเงินได้นะเรียกว่าจะมีโอกาสในสิ่งที่สมปรารถนาเกิดขึ้นเพราะดาวพระอังคารก็เป็นเจ้าเรือนสุภะซึ่งเจ้าเรือนสุภะเนี่ย คือดาวพระอังคารกุมกับดาวได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์กุมกับดาวพระศุกร์ที่ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์สุขปากหวานอังคารรับเอาเพราะนั้นมีโอกาสร้ายกลายเป็นดีหรือมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะที่ทำให้ท่านเนี่ยก้าวไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นแต่การก้าวครั้งนี้ท่านต้องก้าวอย่างระมัดระวังนะระวังในเรื่องของสุขภาพกับอุบัติเหตุด้วยนะคะเพราะว่าถึงอย่างไรก็ดีเนี่ย ดาวตนุรักษ์คือดาวตัวท่านเนี่ยก็ไปสถิตในเรือนวินาศนะเพราะนั้นก็อย่าประมาทในการดำเนินชีวิตเท่านั้นเองนะคะนะเท่านั้นเองนะแต่ก็ดูเหมือนแรงแต่ก็จะผ่านไปได้นะถ้าเพราะเจ้าชะตาราศีมีนมีเจ้าเรือนเป็นดาวบุญเพราะนั้นท่านมีบุญสั่งสมมาแต่ปางก่อนมา ติดตัวมาแต่ปางก่อนมาสู่เจ้าชะตานะซึ่งช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงแห่งความยุ่งยากบ้าง ท่านยุ่งยากมาค่อนข้างนานแล้วล่ะนะคะและยังยุ่งยากต่อแต่ก็มีแนวทางแนวโน้มที่จะเปิดตัวไปสู่ความสว่างแล้วนะรอเวลาอีกนิดเดียวนะช่วงนี้ยังติดติดขัดขัดอยู่นะคะอะไรอะไรก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะคะหลัง เมษายน 2565 ในเดือนนี้ยังอย่าประมาทอยู่นะจะต้องมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนในเดือนพฤษภาคมนะในเรื่องการรับทรัพย์การเงินการทองหรือเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินยังมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นหรือว่าเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์แต่อุปสรรคมีแน่นอนนะเอาอย่างนั้นละกันนะคะค่ะก็ขอให้ชาวราศีมีนและทุกท่านโชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ